ครั้งแรกเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวนะครั้งแรกครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครั้งแรกฮะ เกรงมากเลยนะครับเกรง
เก่งมาก
มากเลย
เอ๊ะมันขึ้นว่าไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ละคน
อ่า แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ร้องเพลงแบบลูกทุ่งช้าๆอะไรเงี้ยสักเท่าไหร่
ชอบชอบ ชอบไหม
อะไรนะครับ
เอาอีกไหม
อะไรนะครับ
เอาอีกไหม
เพราะมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวงานหน้าเซอร์ไพรส์ใหม่นะครับ
อ่า
เซอร์ไพรส์ใหม่
เป็นการ สุ่มเพลงขึ้นมาร้อง
ครับผม
ก็อัลบั้มหัวแก้วหัวแหวนเดี๋ยวเราจะร้องให้หมดทุกเพลงเลยครับ
ทุกเพลง
สลับมาสลับมาสลับมา
หกสิบกว่าเพลง
ตลอดมา
ครับผม
เรื่อยๆเออ
ครับผม
ครับ
อ้าย
อ๋อแฟนคลับลุงก๊อต
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ยขอบคุณครั
ขอบคุณ
บ
บขอบคุณครับ
อืมขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณ
บาลีบาลี
ก็ลีนะครับ
ขอบคุณครับ นี่ฮะ ตั้งแต่เราเป็นอ่าเทนนีแล้วกันใช่ใช่
อ่าเป็นเด็กตัวน้อย
เป็นเด็กตัวน้อยๆที่ไปเอ่อทัวร์คอนเสิร์ตกับอากอตก็มีนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่า
ไปเป็นกำลังใจให้แล้วก็ตอนนี้อากอตพักวงนะฮะพักวงแล้วก็เป็นพวกเรานะครับเป็น
ไปเป็นกำลังใจให้ตลอด ใช่ครับ
NEWCOUNTRY ก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกเช่นกันขอบคุณ
ใช
น่ารัก่มาก
มากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆเลยขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
แม่วันนี้เราก็ร้อง
ฮะ ได้เลยฮะ คุณพี่คนนี้บอกว่าขอเพลงมันๆอีกทีหนึ่ง
เพลงมันมัน
เผอิญว่าเรามีให้ประมาณสี่ห้าเพลงเลย
โอ้
ครับผม
ทีเดียวเองเหรออยากจะร้องสักสี่ห้าที
ใช่ น่าสี่ห้าที
เออ
คุณจะร้องคนเดียวไหม
เรามีสักสี่ห้าทีเลยครับ ครับ
จัดมาเลยจัดมาเลย
จัดมาเลย จัดมาเลย
อ่า
พร้อมเต้นยัง พร้อมเต้นยัง
พร้อมยังพร้อมเต้นไหม
พร้อมนะ พร้อมนะ